เราต้องอย่าลืมว่าอนาคตของร่างกายของพวกเราจะต้องเป็นอย่างไร เราต้องจำได้ทุกวัน อย่างน้อย วันหนึ่งนี่ ควรจะระลึกถึงความแก่ความเจ็บความตายกัน บ่อยๆ พระพุทธเจ้าเคยถามพระอานนท์ที่เป็นพระอุปถากของพระพุทธเจ้าว่า อานนท์วันวันหนึ่งเธอระลึกถึงความแก่ความเจ็บความตาย มากน้อยเพียงไร พระอานนท์ก็ตอบไปว่า วันละสามสี่ครั้งสี่ห้าครั้ง เช้ากลางวันเย็นก่อนนอน พระพุทธเจ้าบอกว่ายังไม่เพียงพอ ถ้าเธอระลึกเพียงแค่นี้เธอยังหลงยังลืมได้ ถ้าจะทำให้เธอไม่หลงไม่ลืมนี้ เธอต้องระลึกทุกลมหายใจเข้าออกเลย เช่นหายใจเข้าแล้วก็นึกว่า ถ้าไม่หายใจออกก็ตาย ถ้าหายใจออกแล้วไม่หายใจเข้าก็ตาย ให้ระลึกถึงทุกลมหายใจเข้าออกว่าความตายนี้มันอยู่ที่ปลายจมูกนี่ อยู่ที่ลมหายใจนี่เอง พอหยุดหายใจเมื่อไหร่ความตายก็มาทันมาถึงทันที ให้คิดอย่างนี้ไว้มันจะได้ทำให้เรา ไม่ประมาทนอนใจ ให้เรารู้ว่าความตายมันมาได้ทุกเวลานาที ไม่ใช่ว่าจะต้องแก่ก่อนถึงจะตาย ไม่ใช่ว่าจะต้องเจ็บไข้ได้ป่วยก่อนถึงจะตาย ความตายนี้บางทีมันมาก่อนความแก่ก็มี มาก่อนความเจ็บไข้ได้ป่วยก็มี เด็กคลอดออกมาจากท้องแม่ได้ไม่กี่ชั่วโมงตายไปก็มี หรือตายตั้งแต่ออกมาจากท้องแม่เลยก็มี หรืออยู่ได้เจ็ดวันแล้วตายก็มี อยู่ได้เดือนหนึ่งแล้วตายก็มี อยู่ได้ปีหนึ่งแล้วตายก็มี อยู่ได้สิบปีก็มี ยี่สิบปีก็มี อยู่ไปถึงร้อยปีก็มี แต่เราจะไปรู้ได้ไงว่าหวยของเราจะออกเลขไหนกัน เลข เลขสิบปีหรือเลขห้าสิบปี หรือเลขเจ็ดสิบปี ไม่รู้เลย เหมือนแทงลอตเตอรี่ เราไม่รู้ ไม่รู้เหมือนกันว่ารางวัลของเราจะออกมาเมื่อไหร่ฉะนั้นเราก็เลยต้องถือแบบพระพุทธเจ้าสอนอานนท์ว่าถือว่ามันอยู่ที่ลมหายใจนี่แหละวะ ถ้ามันออกแล้วมันไม่เข้าก็ถือว่าตายแล้ว ถ้ามันเข้าแล้วมันไม่ออกก็ถือว่าตายแล้ว ฉะนั้นตอนที่มันยังมีลมหายใจอยู่ อย่าประมาท